มีความรู้ชีวะที่อยากบอกว่าข้อความนี้มันคือคำตอบระบบขับถ่ายที่มันออกในข้อสอบจะขับของเสียมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ
อยู่ในรูปของแอมโมเนีย ยูเรีย และกรดยูริกนะจะขอบอกให้ สัตว์แต่ละชนิดมีโครงสร้างต่างกันไป อวัยวะขับถ่ายก็ต่างกัน อะมีบาและพารามีเซียมใช้คอนแทรคไซต์แวคิโอลของมัน ส่วนฟองน้ำและไฮดรานั้นแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนกัน พานาเลียใช้โพโนนิฟริเดียม ไส้เดือนดินใช้เมทาเนฟริเดียม แมลงนั้นใช้มัลพิเกียนทิวบูล ไตใช้กับสัตว์สันหลังมีกระดูก จงฟังไว้นะและแยกให้มันถูก
ระบบขับถ่ายในร่างกายมนุษย์เรา มีไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ อีกอย่างหนึ่งคือท่อปัสสาวะ น้องๆหนูๆจงจำไว้นะ หน่วยไตทำงานสร้างปัสสาวะด้วยการกรองดูดกลับและการหลั่งนะจ๊ะ
ไตประกอบด้วยหน่วยไตจำนวนมาก จะให้พูดทั้งหมดก็คงยาก โบแมนแคปซูลนั้นก็มาจากการหุ้มล้อมรอบโกลเมอรูลัส
ส่วนถัดมาคือท่อหน่วยไตประกอบด้วยท่อขดต้นปลายห่วงเฮนเลนก็ขาดไม่ได้เป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายท่อขดส่วนปลายแต่ละหน่วยไตจะเปิดเข้าสู่ท่อรวมนั้นไง การทำงานของปอดและไตรักษาดุลยภาพกรดเบสในร่างกาย
เรียนชีวะไม่ใช่เรื่องยาก แต่เนื้อหาที่มันมีมาก แค่ตั้งใจถึงแม้ลำบาก มีอีกเรื่องแหละที่อยากจะฝาก นั่นคือเรื่องโรคที่เกี่ยวกับไต มาพูดทั้งหมดก็คงมากไป ไตวายเฉียบพลันนั้นเป็นกันได้ นี่เกิดจากการดื่มน้ำน้อยไป
อาจเกิดผลร้ายต่อร่างกาย โรคเกี่ยวกับไตนั้นมีมากมาย เห็นเนื้อหาก็แทบตาลาย มันไม่ง่ายมานั่งทอดปลากราย และนี่คือเนื้อหาม.ปลาย ถึงมันค่อนข้างที่จะเบื่อหน่าย แล้ววันนั้นฉันเข้าห้องสาย ฉันนอนฝันหวานอยู่โต๊ะตัวท้าย ครูสั่งให้แต่งเพลงตัวฉันก็เกือบตาย